ครับสวัสดีครับ ไม่ได้พบกันนานนะฮะก็ วันนี้ก็ มีสาระสำคัญ อยากพูดตรงๆเลยนะฮะไม่ต้องไปเสียเวลา พูดเรื่องนู้นเรื่องนี้นะเราพูดกันตรงๆแล้วว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ในประเทศไทยเวลานี้เนี่ย มันยากที่จะแก้ไข ยากจริงๆเพราะว่า ประเทศไทยเนี่ยมันมีอำนาจซ่อนเร้นอยู่เนี่ยซึ่งคนในชาติมองอะไรไม่เห็นเลย แล้วก็พูดง่ายๆคือ หลับหูหลับตาใครพูดอะไรมาก็เชื่อสื่อสารมวลชนพูดอะไรก็เชื่อนะฮะ อำนาจซ่อนเร้นที่พูดอยู่เนี่ย มันเกาะกลุ่มมาเป็นเวลานานนับร้อยร้อยปี ระบบการปกครองแบบนี้เนี่ย ดูเหมือนว่าคนที่ ได้รับผลประโยชน์และมีอำนาจเนี่ยเขาจะหวงแหนอำนาจ และ ก็พยายามรักษาผลประโยชน์ของเขา และก็พวกพ้องเอาไว้ สิ่งที่พูดเนี่ย ผม ไม่ใช่คิดจะไปปรักปรำใคร แต่ในรูปแบบของการปกครองมันเป็นแบบนั้นจริงๆและก็ไม่มีใครกล้ายอมรับด้วยว่า วิธีการปกครองแบบนี้เนี่ย นะ มันเป็นวิธีการที่สืบทอดกันมากันมา เพราะฉะนั้นวิธีการปกครองแบบนี้ มันเป็นวิธีการที่อันตรายที่สุดในระบอบประชาธิปไตยนะฮะทั้งๆที่มีการเลือกตั้งมีรัฐบาลซึ่งเป็นตัวแทนประชาชนแต่รัฐบาลเองก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะมันมีอำนาจที่มันซ่อนเร้นอยู่ซึ่งอำนาจตรงนี้เนี่ยมันเกาะกลุ่มแล้วอยู่ในเครือข่ายของสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งสถาบันพระมหากษัตริย์นั้นไม่มีใครกล้าแตะต้องวิพากษ์วิจารณ์ได้แต่คนพวกนี้อยู่ในรอบอยู่บริเวณรอบข้าง ของสถาบันพระมหากษัตริย์ ที่มีอำนาจสามารถแต่งตั้งศาลได้สามารถร่างกฎหมายได้สามารถทำให้รัฐธรรมนูญผ่านหรือไม่ผ่านได้คนพวกนี้นี่คือคนที่ใช้อำนาจโดยตรงเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปแบบในการปกครองในประเทศไทยเนี่ย เมื่อประชาชนเลือกรัฐบาลตัวแทนประชาชนเข้าไปเป็นทำหน้าที่รัฐบาลแล้วเนี่ย ทุกคนที่เข้าไปทำหน้าที่เป็นรัฐบาลเนี่ยอันตรายทุกคนถ้าใครทำดีถ้าใครทำเพื่อประชาชนใครทำเพื่อใน ทำงานให้มันสอดคล้องกับระบอบประชาธิปไตยจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่าคนกลุ่มนั้นเขาไม่ชอบ เขาไม่อยากเห็นใครได้ดีเขาไม่อยากเห็นประชาชนรัก และเห็นคุณงามความดีของรัฐบาลที่เป็นตัวแทนประชาชนเขาต้องการให้ประชาชนรักพวกเขาเพียงเท่านั้น เพราะฉะนั้นอำนาจที่ซ่อนเร้นเนี่ยมันเป็นอำนาจที่อยู่เหนือ ระบอบการปกครอง จะแต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญจะแต่งตั้ง องค์กรอิสระต่างๆจะแต่งตั้งใครก็ตามที่ที่เป็นเครือข่ายในระบอบเผด็จการที่อยู่ในเครือข่ายระบอบเผด็จการคนพวกนั้นมีอำนาจแต่งตั้งได้ โดยใช้มือของพระเจ้าอยู่หัวเป็นผู้ทรงพระปรมาภิไธย หรือจะบังคับไม่ให้รัฐบาล รักษาการยุบสภาก็สามารถบังคับได้ ไม่ให้ยุบสภาได้ นี่คืออำนาจที่ซ่อนเร้น แล้วก็ไม่มีใครกล้าวิพากษ์วิจารณ์ไม่ไม่มีใครกล้าแตะต้องได้ เพราะฉะนั้นการเมืองในประเทศไทยผมไม่อยากให้คุณไปวิพากษ์วิจารณ์เรื่องอื่นๆและอยากให้วิจารณ์กันตรงๆเลยว่ามันเดินไปได้ไหมถ้ามันมีการเลือกตั้งแบบนี้แล้วเนี่ยมีรัฐบาลมาแล้วเนี่ยก็ถูกโค่นนะเพื่อไทยกลับมาอีกรอบหนึ่งก็ถูกรังแกถูกโค่นอีกนะเดี๋ยวมีคนนั้นฟ้องเดี๋ยวคนนี้ฟ้องมีการฟ้องร้องกันเกิดขึ้นมันเดินไปข้างหน้าไม่ได้เด็ดขาดตราบใดที่มันมีคนกลุ่มนี้อยู่เนี่ยและคนกลุ่มนี้มันไม่ต้องการให้ระบอบประชาธิปไตยในประเทศไทยเนี่ยเดินไปข้างหน้าได้แล้วแล้วระบอบประชาธิปไตยที่ที่เขาไม่ต้องการให้เดินไปข้างหน้าเนี่ยเขาไม่ต้องการเห็นความดีความชอบของตัวแทนประชาชนที่ทำงานดีกว่าพวกเขาและสร้างศรัทธาอยู่เหนือพวกเขา เขาต้องการระบบโบราณระบบที่ที่คนต้องเชื่อถือพวกเขาเนี่ย นะสืบทอดกันต่อไป เขาไม่ต้องการความเจริญ นี่คือคนพวกนี้แล้วคนพวกนี้มาจากไหนเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง คนพวกนี้เนี่ยเป็นคณะองคมนตรีผมพูดจริงนะผมไม่ไม่คนนี้พูดไม่อ้อมค้อมเลยไม่ต้องไปคุยเชิญสื่อคนนั้นมาเชิญนักวิชาการคนนี้มาเชิญนักกฎหมายคนนั้นมันไม่มีใครพูดกล้าพูดตรงประเด็นสักคนหนึ่งผมฟังดูแล้วเนี่ยเมื่อคุณไม่แก้ไขคุณพูดไม่ตรงประเด็นน่ะ ปัญหามันก็สืบทอดไปเรื่อยๆมันก็เกาะไปอยู่อย่างนี้เรื่อยๆไม่มีแก้ได้สักคนหนึ่ง และการเมืองในประเทศไทยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย คุณแก้กันให้ตรงจุดสิครับ แก้กันให้ตรงจุดว่าอะไรคือต้นเหตุของการทำลายกติกาอะไรคือต้นเหตุของการทำลายระบอบ และโครงสร้าง ที่เป็นอำนาจของประชาชนเนี่ยมันไม่สามารถทำอะไรได้เลยเนื่องจากอะไรมันมีอำนาจอยู่เหนืออำนาจประชาชนเนี่ย ยิ่งใหญ่กว่า จะทำอะไรก็ได้แต่งตั้งศาลรัฐธรรมนูญขึ้นมานะตัดสินคนนู้นคนนี้นะมีการฟ้องร้อง set up กันขึ้นมาหมดเลยเอาไอ้นี่ไปฟ้องคนนั้นเพื่อให้มันขึ้นศาลนะ คือมันวางคือมันวางรากฐานเอาไว้คือ คือเซตกันเป็นทีมงานว่างั้นเถอะเอาไอ้คนนั้นมาไปไปไปยื่นฟ้องแล้วก็ให้ศาลมามาตัดสิน คือมันทำกันได้หมดเนี่ยวิธีการแบบนี้มันสกปรกแต่ถูกผมจับได้ผมจับได้ไม่มีใครกล้าพูดแต่ผมเนี่ยกล้าพูด ผมถามว่า คุณเรียกระบอบประชาธิปไตยอันมีพระพระมหากษัตริย์เป็นประมุขเนี่ย และคุณไปใช้พระมหากษัตริย์เนี่ยนะที่ควรจะเป็นประมุขเนี่ยมาเป็นเครื่องมือทำลาย ความเป็นประชาธิปไตยแต่ผมถามว่าพวกคุณทำถูกไหม ศาลตุลาการทำถูกไหมองคมนตรีองคมนตรีทำถูกไหม ผมถามพวกคุณดูเนี่ย วิธีการแบบนี้เนี่ยมันเขาเรียกทำลายระบอบประชาธิปไตยและคุณก็ไปเชิญเอาพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาลงพระปรมาภิไธยแต่งตั้งวิธีการรัฐธรรมนูญเอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยมันเป็นโครงสร้างที่ทำลายระบอบประชาธิปไตยทั้งนั้นเลยคุณร่างกันขึ้นมาทำไมเนี่ยไอปีหกสิบเนี่ยผมถามดู และทุกวันนี้ก็ปล่อยให้ใช้ และทุกวันนี้คณะองคมนตรีก็ยังมีอำนาจอยู่ ไหนบอกประมุขไม่ยุ่งการเมือง ทุกวันนี้ก็ยังยุ่งการเมืองอยู่ ถ้าถามว่าเรื่องพวกนี้มีใครกล้าพูดบ้าง นี่คือต้นเหตุของมัน คุณจะเรียกอีกร้อยครั้งถ้ามันมีองค์กรพวกนี้อยู่เนี่ยยังไงมันก็ทลายทำลายระบอบประชาธิปไตยผมจะบอกให้ แล้วมันก็จะวุ่นวายอยู่เงี้ยคนในชาติแม่งก็แตกแยกกันอยู่เงี้ยความสามัคคีไม่เกิดขึ้นไอ้กลุ่มนั้นเชื่อไอ้กลุ่มนี้ไม่เชื่อไอ้กลุ่มนั้นสีนู้นไอ้กลุ่มนี้สีนี้นะ คุณจะทำให้มันเป็นแบบนี้ตลอดไปเหรอผมถามจริงๆ คุณจะทำให้ประเทศไทยเป็นแบบนี้ตลอดไปเหรอไหนบอกรักชาติเนี่ยแหละไอ้ขบวนการตัวตัวการทำลายชาติทำลายเศรษฐกิจนะสร้างความยากจนให้คนแม่งยากจนกันทั้งประเทศเลยพวกมึงเนี่ยแหละ มันมาจากพวกมึงเนี่ยแหละความเห็นแก่ตัวของพวกมึงเนี่ยแหละ นะ เอาล่ะ เรื่องระบอบประชาธิปไตย มันไม่มีที่ใดในโลกเนี่ยมีองค์กรใหญ่กว่าเสียงของประชาชน มันไม่มีองค์กรใดๆใหญ่กว่าเสียงของประชาชนประชาชนสภาของประชาชนเท่านั้นคือมีอำนาจสูงสุดถ้าคุณต้องการเรียกระบอบประชาธิปไตย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการสืบทอดระบอบราชาธิปไตยเอาเลย ไปเลือกตั้งแม่งทำไมให้มันเสียงบประมาณคุณเลือกมาแล้วเนี่ยไอ้พรรคนั้นไม่ดีไอ้พรรคนี้ไม่ดีรังเกียจครอบครัวชินวัตรอย่างงู้นอย่างนี้เขาเขาตั้งใจมาทำงานเพื่อคนยากคนจนทำงานเพื่อประชาประเทศชาติมึงก็ไปรังเกียจเขาเขามาถูกหลักถูกทางมึงก็ไปหาเรื่องกลั่นแกล้งเขาสารพัดเลยเฮ้ยพวกมึงมันเป็นเหี้ยอะไรวะ กูถามจริงๆอ่ะ ฮะ สรุปว่าจะเรียกระบอบประชาธิปไตยหรือจะเรียกระบอบราชาธิปไตยหรือต้องการสืบทอดให้พระเจ้าอยู่หัวนี่มีอำนาจต่อไปก็ให้พระเจ้าอยู่หัวมาเป็น ผู้ปกครองประเทศไปเลยจะไปเลือกตั้งทำไม เลือกมาแล้วก็ไปไล่เขาเลือกมาแล้วก็ไปให้ศาลตัดสินเขาเนี่ย ฮะไอสื่อสารมวลชนส้นตีนมันก็สร้างเรื่องกันทุกทุกวันเลยมันรู้จักระบอบการปกครองในแบบประชาธิปไตยหรือเปล่า และสิ่งที่ไปกล่าวหาใส่ร้ายเขานะนะไอ้เรื่องชั้นสิบสี่เนี่ย ต้องพูดนิดหนึ่ง ถ้าถามว่ามันไม่มีการตกลงหรือการขอร้องกันกันกลับมาเนี่ยนายกทักษิณเขาไม่กลับมาหรอก เมื่อกลับมาแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการตกลงกันว่าเอออยู่ยังไงนะจะเข้าไปในนั่งเรือนจำหรืออยู่อยู่อยู่แค่โรงพยาบาลชั้นสิบสี่พอนะมันต้องมีการคุยกันมีมีผู้ที่รับผิดชอบคนที่มีอำนาจเนี่ย มันต้องมีการตกลงกันเขาถึงเดินทางกลับมาเวลานั้น และวันนี้เนี่ยศาลมาตัดสินว่านะไม่ไม่ติดคุกไม่เข้าคุกเนี่ยมีความผิดเนี่ยถามว่าไอ้คนที่ไปตกลงด้วยเนี่ยไปดิวด้วยเนี่ยว่าไง ไปให้รับปากคำมั่นสัญญาเขาแล้วเนี่ยเขากลับเดินทางกลับมาแล้วเนี่ยว่าไงอ่ะรับผิดชอบสิ เมื่อมันเหตุการณ์เป็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมเริ่มมองว่าคนที่มีอำนาจเหนืออยู่ในวังเนี่ยมันมีหลายกลุ่มแล้วตอนเนี้ย ไอ้กลุ่มองคมนตรีมั่งละนะไอ้กลุ่มคนที่ไปดีลกับนายกทักษิณที่กลับมาบ้างละมันมีหลายกลุ่มแล้วนะ เพราะฉะนั้นไอ้ผลประโยชน์หรืออำนาจพวกนี้มันก็มีการที่จะไม่ลงตัวกันตอนนี้คนซวยคือนายกทักษิณเลยซวยเลยตอนนี้ ไปรับปากเข้ามาเข้าประเทศแล้ว นะจะมาช่วยชาติทำงานที่ช่วยชาตินะในขณะที่ไอ้เสื้อส้มก็หึมหึมหึมจะลุกขึ้นมามันสิบสี่ล้านเสียงแล้วเนี่ยเลือกตั้งอีกรอบหนึ่งมายี่สิบล้านเสียงแน่นะนายกทักษิณกลับมาเถอะกลับมาช่วยพวกฉันเถอะถ้าถ้านายกทักษิณไม่กลับมาเสื้อแดงไม่ขึ้นมาเนี่ยไอ้เสื้อส้มมันขึ้นมาพวกฉันไม่มีที่อยู่แน่ไอ้ตรงนี้แหละมันเป็นเหตุการณ์ตรงนี้แหละพอเหตุการณ์มันเป็นพอเริ่มกลับจะเบาลงนะเริ่มไม่เห็นคุณค่านายกทักษิณแล้วตกลงว่าไอ้พวกไอ้พวกไหนกันแน่เนี่ยที่มาตัดสินให้นายกทักษิณเนี่ยมีความผิดที่ไปนอนชั้นสิบสี่เนี่ยนะนี่อีกเรื่องหนึ่งต้องพูดแล้ว นะ มันมีเรื่องราวมากมายที่ต้องเอามาพูด พอเห็นแต่ละคนพูดเนี่ยมันไม่เข้าท่าสักคนหนึ่งมันเสียเวลาพูดแล้วเนี่ยไปสร้างความสับสนให้คนฟังพูดแล้วเนี่ยมันสร้างความแตกแยกให้คนในชาติซึ่งไอ้คนในชาติแม่งก็ฟังอย่างเดียวเลยฟังแบบขาดดุลพินิจพิจารณาทั้งหลายเนี่ยไอ้คนในชาติเนี่ยนะเดี๋ยวสื่อนั้นพูดเดี๋ยวสื่อนั้นพูดกล่าวหาใส่ร้ายสารสารพัดเดี๋ยวมีภาคสอง ช่วงนี้ว่าง มันว่างเดี๋ยวมาเรื่อยๆครับวันนี้เอาแค่นี้ครับสวัสดีครับ